สวัสดีค่ะ
เอายัง
เอาแล้ว
เหรอ
ฮัลโหล
안녕하세요
วันนี้นะคะเราก็มาพบปะกับท่านอนงนาถ
โอ้โอ้
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ท่าน ทุกท่าน
วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำตัวโอ้
ดิฉัน เดี๋ยวต้องแนะนำก่อนดิฉันนางสาวมนัสรีประสานพิมพ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐการอุ่นใจค่ะ และ
ดิฉันนางสาวอนุนาถพิเรศรำค่ะ
เรามาทำอะไรกันคะวันนี้
วันนี้เรามาประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมฮอกกี้แห่งประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่สิริขวัญไปแล้ว
ขับรถไปอย่างเร็วเลยนะคะวันนี้
สวัสดีจ้า
เฮ้ยเขาบอกรายการสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
และเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะ
ท่านผู้ชมครับผู้เล่นกีฬาจะคว้าชัยในเกมการแข่งขันได้หรือไม่นั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับการทุ่มเทการฝึกซ้อมความสามารถและเหตุปัจจัยอีกหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จของกีฬาแต่ละประเภทจะเกิดขึ้นได้นั้นก็ต้องมีการส่งเสริมมีการสนับสนุนทั้งกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจนะครับเพื่อที่จะทำให้การฝึกซ้อมของนักกีฬาชนิดนั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่นและก็มีประสิทธิภาพ
ขึ้นยืนหน่อยให้เขาเจอเลยก็เนี่ยเพิ่งจะเกษียณจากกทนะครับก็เป็นอุปนายกนะครับแล้วเราก็ได้รับความกรุณาจากคุณรัฐรัตนวิจิตรคุณรัฐอยู่ไหน โอเคนะโอเคนะครับ
ชมรมฮอกกี้นราธิวาสครับ และสุดท้ายครับนักกีฬาฮอกกี้ทีมชาติไทยครับ
ใจ
เข้าสู่ช่วงที่สองนะคะออดี้
ในกีฬาของเขานะครับกบก็ติดต่อมาเรียบร้อยแล้วเพื่อจะขอลิขสิทธิ์ถ่ายทอดกลับไปที่สิงคโปร์
อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังคะอิ่มหรือยัง
ก็อยากจะล้างตาเราอันที่จริงตะกี้ที่ท่านเห็นเนี่ยครับ
วันนี้นะจ๊ะ
ผู้หญิงตอนนัดชิงเนี่ยครับเราแพ้ 3-2ไม่มีทางเลยที่
มาแล้วมาแล้วกัปตันเราเอง และพี่คนนี้
ทีมสิงคโปร์จะสู้ทีมชาติไทย
ไปแล้วจ้ะ
ไม่มีเลยที่ผมเชียร์ได้เลยผู้ชายนี่ยังพอสูสีนะครับแต่ผู้
พี่เตย แนะนำเลยค่ะพี่กัปตัน
ใบเตยค่ะ
หญิงเป็นไปไม่ได้เลย
ใบเตยค่ะ
แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยเจ็บตั้งแต่นัดแรก เราเล่นกับมาเลเซียแล้วเด็ก
และผู้รักษาประตู goalkeeper ของเรา
ที่เป็น
มองไม่เห็นนะคะต้องซูมนะคะ
ต้นเป็น มือยิงสูงสุดในเวิลด์คัพ หนองไทย นะครับ
มาแล้วจ้า
ก็เลยตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยเจ๊งเลยเพราะว่าไอ้ตัว scorer เรามันทำงานไม่ได้
ขออนุญาตเข้าไปแคะฟันหน่อยค่ะ
และเราก็มากันแค่นี้นะคะ
นะครับเป็นเด็กก็ไกลสู้มากเป็นเด็กที่มาจาก
ขอแคะฟันหน่อยค่ะ
ไม่เป็นเด็กอุตรดิตถ์
ต้องมาสำรวจบ้านข้างในแล้ว
แต่ไปอยู่ที่ฟินแลนด์นะครับ
สำรวจไม่ได้ยังไม่ได้ขออนุญาตค่ะ
จากได้
วันนี้นะคะ
เป็นที่ เดินมาเป็นที่6นะครับนั้นเนี่ย
พี่อนงเขาบอกว่า
ถ้าเก็บตัวช้า
เอาได้เลยนะเอาได้เลยนะ
พี่เขาบอกว่าหยิบได้เลย
มันก็จะมีผลกระทบกับความหวังเพราะว่าผมกับท่านสุ
ทำไมน้องไม่มา
ริเราคำนวณแล้วว่า
ไปกันนะคะเราจะไปดูกันนะคะกี่ตัวคะ
ประเทศไทยประมาณสัก 80ในการแข่งขันอยู่ครับก็คง
5ตัวจ้า
ไปส่ง
อุ้ยมันจะเข้ากระลองไหน
แล้วก็
ไม่
กบก็จะเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็ฮอกกี้ก็อีก2 เหรียญแต่ฮอกกี้
เห็นโครงกระดูกเลย
ยากหน่อยเพราะว่ามันมีทีหลังนะครับ ตอนนี้
อันนี้ต้องไหนกัน
ตอนที่การทำงานนะครับไม่ใช่ในการถ้าประเทศเราวันที่29โรงแรมเต็มหมด
แพมันจิ้มยังไง ว้า
เรือ
อะไรนะ
ว
เดินทำ
ไม่มัน
เลย
ถ่ายน้ำจิ้ม
เป็น
และนี่ก็คือ
ทราบเองนะครับรายมาทุกทีว่า
ที่เด็ดของเรานะคะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยจะต้องช่วยกันหาช่องทางในการ ก็ผู้ฝึกสอนเขาก็กลับไป ประกาศนะครับ
เอาละจ้า
ผู้แต่ก็กลับไปที่
ความรู้สึก
ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของ
นายคะ
ฟินแลนด์แล้วนะครับของ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ทวีปเอเชียเนี่ย
ร้อนค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามเข้าทีม
ร้อนค่ะ
นั้นการคัดตัวนี้ก็จะดำเนินการโดยคณะกรรมการบริหาร
หนูไม่กินเนื้ออันนี้หนูจองหนัง
เพร้อนใช่ไหม เห็นอะไร
ก็
จุ๋ม
ด้วยนะครับให้นักกีฬา
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วจ้า
โอ๊ยโอ๊ย
ความอยากกินของพี่เขา พี่ไอต้องคลีนออกแล้วแหละ
อันนี้ จะผ่านยังไง
มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับ
จะผ่านยังไง
ส่งฮอกกี้ไม่คือตัวผมเองในฐานะนาย
หนูไม่ได้ขอเขานะเขาให้
ถ้าเป็นคนมีน้ำใจนะเขาจะเดินพี่กินไหมครับพี่กินไหมครับ
กนะครับ ท่านก็รู้แล้วว่าผมเป็น รองประธานโอลิมปิกนะครับ
ไม่เขาให้หนูเอาไปถ่ายรายการ
เป็นรองประธาน อยู่ตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
เขาให้หนูเอาไปถ่ายรายการ
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็ได้รับความกรุณานะครับจากทางโอลิมปิกจากท่านพลตรี
พี่ขวัญ
ไม่เขาให้หนูเอาไปถ่ายรายการเฉยๆเขาไม่ได้ให้หนูเอามากิน
จารึกอารีราชรันจากท่าน พลเอกประวิตรนะครับส่งชื่อผมเนี่ย
เราไปล่อซื้อมาแล้วกัน
ไปเป็นรอง
เขาเอามาให้เราถ่ายรายการด้วย
OPA นะครับ
เออเขาบอกว่าโปรโมทอย่าเพิ่งให้น้องมันถ่ายก่อนดิ
ก็ได้โอลิมปิกฮอกกี้เอเชีย
นี่ไงจะโปรโมท
คน ฮอกกี้
เขาก็ไปเอาหมูไม่ได้แล้ว
ทั้งเอเชียและก็ฮอกกี้นะครับ
ขอความรู้สึกหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้นะคะ
ผมได้รับ ความกรุณาจาก
จาก
องค์
อื
หลานดีนะบอกเขาให้ถูกด้วย
กษัตริย์มาเลเซีย
เสียงกรุบมา
องค์ปัจจุบันนะครับ
ก
ตนตรีและท่าน
ดูหน้าพี่เราด้วย
นายก
<laughs> พี่แป้งทำไมทำอย่างนี้เคี้ยวไม่ได้
ท่านเป็นอดีตประธานสหพันธ์ กีฬาฮอกกี้
แข็งจริง
แข็งจริง
เอเชียนะครับท่านได้แสดงความยินดี
อร่อยวะอร่อยวะ
อร่อย
นะครับเพราะว่าฮอกกี้
เด็ดเลย
เด็ดสวย
ก็มีใครไปอยู่ตรงนั้นนะครับ
เด็ดเลยไม่เขาบอกว่าเอาไปโปรโมท
เด็ด
ผมก็ได้รับเลือกให้ไปอยู่ตรงนั้นก็มีอยู่สอง
ให้หน่อยเราก็โปรโมทให้
หนังหมดแล้ว
คนในประเทศไทยมีท่านพลตรีจารึกเป็นรองประธานผมก็Southeast
ขอหนึ่งอัน
ทำไมมันเย็นจังฮึ
Asia ให้
เอาพี่ไปทำอะไรมา
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด
พี่สา
เรามีท่านพลตรีจารึกเป็นหลัก
กินด้วยได้ไหม
นะครับ แล้วก็ตัวกับผมและมนตรีซีเกมนะครับ
มานี่เร็ว
ก็ สำนักงานประเทศไทยเนี่ยนะครับท่านจารึกก็ได้ขอลาออกนะครับ
หิวแหละโนว่าหิวแหละ หิวแหละเนี่ยคนเนี้ยน่าจะหิวแหละ
แล้วก็ที่ประชุมก็ได้
ผมจุ่มเข้าไปมันก็ผมจุ่มเลยเห
เมื่อกี้เขาบอกว่า
มี
รอ
แค่กินอันนี้จานเดียวเขาบอกหนักขึ้น3
มติประเทศไทยเสนอ
กิโลกูแบบ
ชื่อของผมจะเป็น
ยอม
อุ้ย ยอมง่ายจังเลย
COO ของซีเกม
นี่ไงเดี๋ยวแงะให้
นั้น ตรงนี้อาจจะดี
เอาออกไม่ได้เอาเข้าไปเสิร์ฟ
อยู่ที่เป็นที่ซีเกม
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ
แต่ซีเกมเวียดนามมันบอกว่ามันคงไม่ได้เหรียญนะมันก็จะไม่จัด
มืดมากเลยค่ะ
สนามกีฬาฮอกกี้ฟิลก็มีอยู่
รู้สึกยังไงจ๊ะ
อร่อยค่ะ
ที่
อร่อยมาก
ไต้ง่อนหรือโฮจิมินห์ซิตี้
อันนี้ทั้งหมด5ตัววันนี้สำหรับวันนี้นะถ้างานเยอะ
เขาก็บอกว่าไม่มีแผนที่ของเรา ฉะนั้นไต้ง่อนมันไกลไปเขาก็เลย
มาให้สำหรับ คนที่มาร่วมประชุมวันนี้กิน
ยังไม่จัดฟิลฮอกกี้
ไม่ให้มีแค่หมูยังมี
แต่ว่าตอนนี้
ก๋วยเตี๋ยว
เย็นตาโฟ
indoor ฮอกกี้เราเป็นอันดับหนึ่งนะ
ไม่ใช่เย็นตาโฟ เขาเปลี่ยนแล้ว
ที่เขาก็จะเปิดเขาบอกมี 36ชนิดกีฬาตอนนี้ก็จะขยายเป็น
แล้วก็มี อะไรวะ หมูสะเต๊ะแต่
40 ก็ให้แต่ละภาคมาแข่งขัน
ตอนนี้หมูสะเต๊ะยังไม่มาเดี๋ยวรอหมูสะเต๊ะมาเราจะไปกินหมูสะเต๊ะ
เป็นที่น่าชื่นใจ indoor ผมไม่ห่วงผู้หญิงผมเชื่อว่า
เมื่อกี้เราไปกินหมู อะไรวะ
หมูหันหมูหัน
อีกหน่อย indoor ก็เข้าชิง
หมูหันมาแล้วแต่ตอน
สามตัว
กับ
นี้เราจะไปดู
หญิง
หมูสะเต๊ะแทนนะคะ
แต่
หมู
หมู
ว่า
สะเต๊ะ
สะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ
ครั้งนี้ จะมีกระดูก
หนูขอถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ
สำหรับ เอเชียน indoor ของที่มันมี
<laughs> โอ้ my god
นั้นเนี่ยเราก็ต้องแก้ไขเราตรงนี้นะครับถ้าเราจะ
ควัน อ้าว
ต้องต่อกรกับประเทศอย่างนั้น
นุ้ยไม่ได้มีแค่หมูนะจ๊ะ
มีตับด้วย
อีกเรื่องหนึ่งที่ดูความเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงปีที่ผ่านมา
ไม่ได้เสิร์ฟ VIP นะ
เป็นเทอมนะครับที่ท่าน
มีใคร VIP กว่าเราอีกอะ
ก็
นั่นน่ะสิ
อะไรนะคะ
เราจะอันนี้นะก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ
มากินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าคนขายไม่อยู่ค่ะทุกคน
คนขายไม่อยู่นะคะ
เขา
ค่ะ
ต้องรอคนใหญ่กินก่อนนะคะ
ต้องรอกำนันผู้ใหญ่บ้านกินก่อนชาวบ้านถึงจะกินได้
เดี๋ยว คนใหญ่นี่หมายถึงคนตัวใหญ่
ไปร้านต่อไปไปร้านต่อไปค่ะ
พอไหม แล้วต่อไปนะคะ
พี่จ้าไปยืนฝั่งนู้นสิ
อ๋อร้านนี้ปิดการขายแล้วค่ะ
มันคืออะไรผัดไทย
หอย
หอยทอดแล้วก็เป็น
คืออะไรคะมันคืออะไรคะน้องหนูไม่รู้ว่าร้าน
หอยทอดกับออส่วนใช่ไหม
ขายอะไร
ใช่
หอยทอด
แล้วก็ออส่วนนะคะ อ่ะตลาดละ
ว้า พี่เคยกินนะสิ
ใช่สิเราชอบกินหอย
อันนี้กำลังทำส่วนอันนี้
หอยนางรม
สิ่งที่พี่จ้าเฝ้าฝันรอคอย
ไอศครีม ลองชิมหอย
ไอศกรีมนะคะไอศกรีม
ไอศครีมกะทิสดนะคะ
มีข้าวแซลมอนด้วย
ไม่เราชิม
หนูรีวิวให้
เราจะมาชิมกันนะคะ
ไปตรงแดดไปตรงแดด อ่ะค่ะ
อืม
เนี่ย
เย็น
เย็น
เย็นเย็นฟัน
<laughs> เธอต้องบอกสิว่ารสชาติมันอร่อย
very good ค่ะ
Very good
ขออีกถ้วยได้ไหม
ชิมได้แค่ถ้วยเดียวค่ะ
นะคะ มันมีเครื่อง2 4 6 8 8เครื่องนะคะแต่ว่าเราใส่แค่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวโพ
ข้าวโพด
ดกับ ถั่ว
ถั่วลิสงปะ
ไม่ให้ถั่ว
ถั่วเหลือง
เหลือง
ไม่ใส่แค่นี้ไปใส่ข้าวเหนียวปะข้างใน
ไม่มีค่ะ เลือกได้ค่ะ ไปค่ะ
นะคะ
อันนี้ไม่ได้เอาไปให้ผู้ใหญ่เอาไปกินเอง
อันนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะดูเด็กเสิร์ฟเอาเหรอเสิร์ฟให้ตัวเอง
กินด้วยที่
ขึ้นไปห้อง VIP ค่ะเชิญค่ะ
แล้วเข้ามา เข้ามาสู่ช่วงที่3อุ้ยดูตาใต้ตาเหมือนคนไม่ได้นอนออดี้ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
มะพร้าวอร่อยมาก
หมูก็อร่อยมาก
แล้วพี่แป้งเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยมาก พี่แป้งกินหมูรับกรรมไปนะคะดูชมบรรยากาศ
ไม่กินหมูครับ ไม่กินหมูครับเป็นอิสลาม
ไม่กินหมู
เป็นอิสลาม
เป็นอิสระ
ลามไปไหนคะ
ลามปาม
เอ๊
เฮีย
พี่จ้าคิดว่ามันเป็นน้ำก็เลยเอาแบบเอามากิน
พี่แบงพี่แอฟเพิ่งด่าหนูไปเมื่อกี้ว่าให้กินอะไร
ความรู้สึกค่ะคุณ คุณจะนิ่งอย่างนี้ไม่ได้นะคะนานกูว่าแล้วตกผืนซ้ำ กินให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เอ๊ะหัวกะทิหนูไปไหนอะ
อ้า
หัวกะทิหนูหายไปไหน
กินแบบ
อร่อยมากเลย
รู้สึกไงบ้างคะ
มะพร้าวเกษตรอร่อยมากค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคเลยค่ะ
ไม่มีแรงแล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่ในช่วงของขั้นตอนในการแจกหน้ากากอนามัยนะคะ
ขออีกอะไรไหม
สงสารพี่สา เดินไปเดินมา ฮอลื่น
เสื้ออันนี้ถ่ายไปยัง
ถ่ายแล้วนี่ถ่ายอยู่
เอาเหรอ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ EP หน้า เดี๋ยวยังไม่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไร
เดี๋ยวเราจะเจอกันในที่ไม่ใช่ใน
ไม่ถ่ายที่นี่ก็ แข่งชิงแชมป์ ที่คลองหกเราจะตามทุกคนไป เหมือนเดิมสำหรับการประชุมวันนี้นั้นเราไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเราวุ่นวายมากเอาเป็นว่าเจอกันที่คลองหกค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บายบายซูมซูม
ระวังให้ดีนะนักตากล้องอ่ะ
ทำไมคะ ทำไมคะ
จะโดนกระทืบ
ทำไมคะทำไมจะกระทืบตากล้องคะ
ตากล้องถ่ายแต่กล้องอ่ะเดี๋ยวโดนตืบ